สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์ตั้งอยู่บนเลขที่ 15 ถนนอินใจมี ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนอุตรดิตถ์มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,610 คน จัดเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีจำนวนนักศึกษาวิชาทหารทั้ง 3 ชั้นปีรวม 693 นาย มีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารรวมทั้งสิ้น 13 นาย สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์ได้ปฏิบัติสถานศึกษาวิชาทหาร ตามโครงการศูนย์ฝึกแข่งขัน สถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน ประจำปีการศึกษา 2563 จนเกิดผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 การส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของการฝึกวิชาทหาร เพื่อการเป็นกำลังพลสำรองของประเทศที่มีวินัย มีคุณภาพ และมีคุณลักษณะการเป็นพลเมืองที่ดี มีการบรรจุการเรียนรด.เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษา ให้ความสำคัญกับครูที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ด้วยการสนับสนุนการฝึกอบรมการฝึกทบทวน รวมถึงให้ขวัญและกำลังใจในการทำงาน สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์ได้ร่วมกับหน่วยฝึกในการพัฒนาสื่อการเรียน เครื่องช่วยฝึกต่างๆ รวมถึงการให้ความร่วมมือสนับสนุนหน่วยฝึกตามที่ได้รับการร้องขอ มาตรฐานที่ 2 การปฏิบัติตัวของนักศึกษาวิชาทหารระหว่างการฝึก สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์ได้ให้ความสำคัญของการปฏิบัติตัวของนักศึกษาวิชาทหารระหว่างการฝึก นักศึกษาวิชาทหารมีการแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบ ให้เกียรติแก่เครื่องแบบฝึก ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีความตั้งใจการเข้ารับการฝึกวิชาทหาร รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามที่หน่วยฝึกขอความร่วมมือ มาตรฐานที่ 3 การปฏิบัติหน้าที่ของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ควบคุมกำกับดูแลนักศึกษาวิชาทหารอย่างใกล้ชิด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักศึกษาวิชาทหาร มีลักษณะผู้นำและขีดความสามารถในการฝึกการปกครองนักศึกษาวิชาทหาร มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยฝึกตลอดห้วงการศึกษา และให้การสนับสนุนกิจกรรมที่หน่วยฝึกขอความร่วมมืออย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานที่ 4 การจัดตั้งองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์มีสำนักงานสำหรับองค์กรนักศึกษาวิชาทหารภายในสถานศึกษา ที่สามารถให้การบริการแก่นักศึกษาวิชาทหารภายในสถานศึกษา จัดการปกครองตามแบบสายการบังคับบัญชาแบบทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร มีส่วนร่วมในองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร และมีการกำหนดกิจกรรมให้องค์กรนักศึกษาวิชาทหารดำเนินการตลอดปี มีการใช้นักศึกษาวิชาทหารเป็นแกนนำในสถานศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และนักศึกษาวิชาทหาร มีส่วนร่วมในกิจกรรมหน้าเสาธง มาตรฐานที่ 5 การบรรจุกิจกรรมในองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร และการบรรลุผลสำเร็จ สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์ได้ดำเนินกิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตามวันสำคัญต่างๆของชาติอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่สมัครเรียนรด.ส่งเสริมให้รุ่นพี่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่รุ่นน้อง มีการส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆในสถานศึกษา จัดกิจกรรมฝึกทบทวนระเบียบวินัยให้กับนักศึกษาวิชาทหารภายในสถานศึกษา ส่งเสริมการสร้างแกนนำเรื่องระเบียบวินัยในสถานศึกษา เสริมสร้างแกนนำการช่วยเหลือสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณและอยู่ในศีลห้า สร้างความสามัคคี ความผูกพันให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ด้วยกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ ฝึกให้นักศึกษาวิชาทหารรู้จักดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักศึกษาวิชาทหารสนับสนุนการทำกิจกรรมของกกต.โดยการเป็นผู้ช่วยการเลือกตั้ง และส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นนักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของชาติไทย มาตรฐานที่ 6 การประชาสัมพันธ์เผยแพร่องค์กรนักศึกษาวิชาทหาร สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์มีการจัดแสดงผลงานภายในห้องสำนักงาน รวมถึงลงข่าวความเคลื่อนไหวในเว็บไซต์สื่อสิ่งพิมพ์ของสถานศึกษา และสื่อโซเชียลต่างๆ มีการส่งเสริมให้สถานศึกษาอื่นๆนำไปดำเนินการ รวมไปถึงมีการรายงานผลการดำเนินการประจำปี ในรูปแบบของจดหมายเหตุให้หน่วยเหนือทราบ มาตรฐานที่ 7 โครงการนักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาพระราชทาน ผู้บริหารสถานศึกษาให้การสนับสนุนกิจกรรมขององค์กร มีการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ของสถานศึกษา มีการรับสมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ชายและหญิงที่สมัครใจในการทำกิจกรรมจิตอาสา มีการดำเนินกิจกรรมของนักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาพระราชทาน ตามกรอบงานที่วางไว้ และมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานที่ 8 โครงการรด.จิตอาสา 4 กรอบงาน สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์มีแผนใช้งานและกิจกรรมของรด.จิตอาสาตลอดห้วงการศึกษา ส่งเสริมการทำกิจกรรมเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือสังคมตามขีดความสามารถ มีการดำเนินกิจกรรมบรรเทาสาธารณภัย กิจกรรมสร้างการรับรู้ สนับสนุนให้รด.จิตอาสา มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของสถานศึกษา และมีการประชาสัมพันธ์ผลงานรด.จิตอาสา รวมไปถึงมีการประเมินผลองค์กรรด.จิตอาสา มาตรฐานที่ 9 จิตอาสาต้านภัยยาเสพติด สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการจัดนิทรรศการให้นักศึกษาวิชาทหาร รับรู้ถึงอันตรายและการป้องกันยาเสพติด มีผู้บรรยายพิเศษของปปส.มาบรรยายตามห้วงเวลาที่เหมาะสม รวมถึงการสร้างนักศึกษาวิชาทหารต้านภัยยาเสพติด ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เป็นประจำ สนับสนุนให้นักศึกษาวิชาทหารที่สูบบุหรี่ มีแนวทางการลดและไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมถึงการใช้รด.ไซเบอร์ สร้างการรับรู้ให้คนภายนอกรับทราบ มาตรฐานที่ 10 การปฏิบัติตามโครงการเข้าคิว สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์เห็นปัญหาของการไม่เข้าคิวตามสถานที่ต่างๆ และนำมาวางแผนแก้ไข มีการลงพื้นที่แจกบัตรคิว สร้างเส้นทางการยืนรอในพื้นที่ที่มีปัญหา รณรงค์ให้คนในพื้นที่เห็นปัญหาและร่วมแก้ไข มีสื่อประชาสัมพันธ์และป้ายรณรงค์การเข้าคิว รวมถึงการใช้รด.ไซเบอร์ สร้างการรับรู้ให้คนภายนอกรับทราบ มาตรฐานที่ 11 รด.เน็ตเวิร์ก สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์จัดนิทรรศการ อบรมนักศึกษาวิชาทหาร ให้เห็นถึงประโยชน์ของการสร้างรด.เน็ตเวิร์ก มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ของนักศึกษาวิชาทหารภายในองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร โดยมอบหมายให้นักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชาเป็นผู้ดูแลระบบ และการกระจายข่าวสารในกลุ่ม ใช้รด.เน็ตเวิร์กในการแจ้งกระจายข่าวสาร มอบหมายงานเป็นประจำ รวมไปถึงการประเมินผลการใช้รด.เน็ตเวิร์กเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มาตรฐานที่ 12 รดไซเบอร์ สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์จัดนิทรรศการ อบรมนักศึกษาวิชาทหาร ให้เห็นประโยชน์ของการสร้างรดไซเบอร์ มีการอบรมการกำหนดเนื้อหา การผลิตสื่อ การกระจายข่าว และการประเมิน สร้างรดไซเบอร์ เพื่อเขียนบทถ่ายทำผลิตสื่อในทุกกิจกรรม มีแฟนเพจกึ่งทางการที่มีผู้ติดตามมาก ให้รดไซเบอร์ได้กระจายข่าวสาร มีการประเมินผลการใช้รดไซเบอร์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มาตรฐานที่ 13 รดนวัตกรรม สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์มองเห็นปัญหาที่เกิดจากการฝึก และหาหนทางพัฒนาแก้ไข มีการส่งเสริมนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ในการผลิตนวัตกรรมเพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น มีการผลิตผลงานจากนักศึกษาวิชาทหาร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารได้หลายผลิตภัณฑ์ มีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่จัดทำนวัตกรรม หรือผู้ที่มีผลงานดีเด่น รวมถึงประเมินผลการใช้รดนวัตกรรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอุตรดิตถ์ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร ให้มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เพื่อตอบสนองต่อโครงการศูนย์ฝึกแข็งขัน สถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน ประจำปีการศึกษา 2563